โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนกำลังสิตกมาอีกแล้ว มันแห้งสามมือของหันนี่ เป็นแตกเคิบขึ้นนี่ได้สิมากวาดไปลงอันร่องน้ำของหัน พุ่นทางขอนแก่นแหลบปื้อขึ้นมาอีกแล้ว กวาดไปแล้วก็จะเป็นขี้ตมอีกที่บาทนี่ กวาดซอยแน่เด้อ มาแม่เด็ก กวาดซอยแม่แน่นี่ถุงดำมันนี่คอยมาคุ้มดึงสามเที่ยแล้วก็บ่ขึ้นนี่ นี่ถุงมันเป็นถุง ขี้ปูนไว้ถุงหนังดู บ่ขึ้น ว่ามันบ่มีกำลังดิมันกองใหญ่มันหนามันหนักตัว ปวดจิตตะเขือบ เฮีย อ้วนหวานวันนั้นมันบ่เข้มแข็งมันบ่สิบ่ขึ้นดิ
ครับผม
ครับ
ครับผม โอเค แค่จะไหนก็คือเกิดอะไรแบบนี้ แม่เอาไปเอาไปขับง่ายเลยคุณบอก
บ่แม่นนี่แหมคอยบอกเจ้าว่าดึงสามสี่ถุงแหม
เอาอันนี้มาพี่
เออดึงขึ้น คอยดึงเมื่อคืนเมื่อเช้าเขามาดึงแล้ว
อ๋อ
มาคือเสียงช่วยงอเดี๋ยวงอ งอนะ
เฮ้ย เจอพอไม่อยู่จริง
มันเป็นถุงดินได้พี่โอแค่ซาดินเนี่ย
เจ้าเงื่อนขึ้นเอาถุง
โอ้ยแม่ก็ดึงบอกคือแล้วน้องเป็นดินเว้ย
ดินตีเจ้าก็แก้ไปลงห้องหันหัน
มันเป็นดินไง
ที่
แม่ครับ
ดินเบิดบ่
ลงห้องเลยพี่โอ
เอาลงห้อง
บ่อันนี้นั่นขยะ
เงื่อนใส่อันอัน รถเข็นใส่บัดนี้อันนั้นก็ดิน
อันนี้ดิน
เออ ขาดแล้ว ที่ลาละโอ้ พี่น้อง เบิ่งหมากพิล่าคนนี้ มุเจ้าว่าดกบ่มันสิได้กินบ่เนี่ย ถ้างากองอยู่บางเนี่ย คุณน่ะเขาว่ามันหลอดไฟบักน้ำน้อย อันนี้ล่ะเขาว่าพิลาละนี่นี่นี่พิลาละไม่ได้กินแน่ สิบิดว่าได้ออกก็เสียดายจังซี่แหม คนเลยว่าเอาถามมันเป็นนั่น คนเบิ่งงามมากจ้ะปะนะ มันก็สิให้ก็ดอกไม้เลี้ยงพอเด้อันนี้ ดอกไม้เลี้ยงข้างวัดพระเจ้าสอนบ่ อันนี้ข้อยก็สอนด้วยกันเด้นี่ คุณน่ะ กองมาแต่พอพอบ่ได้คุณน่ะบ่น่ะ พลังงานนี่พวกนี้โอ้ ที่ลาละพะนะเฮาว่า เอ้า อืมบ่แน่บ่แน่บ่แน่พี่น้องโอ้ยลูกหายลูกขาด เขาเจ้าปลูกอันเป็นอันขายนั่นเขาเจ้าบ่ได้อัน เอาไว้รกมานี่ที่เนาะอันบ่เจ้าก็สิปีด้วยงานละ จงไว้งานละหน่วยมันจังสิตรง อันนี้มันแย่งอาหารกันมันเลยบ่อ้วนนะเป็นหน่วยน้อยๆ พู้นน่ะ ดกหายดกขาดลูบไปลูบมาก็สิขาดออกไปแล้วหน่วยมัน ทางในก็คักเถอะเด้ ทางในก็คัก ต้นนั้นก็หลาย ต้นนั้นดอกแดงครึ่งๆอยู่ ให้ลูกไปขึ้น หากินหารบ่เป็นหน่วยเอารูปกองมาเบิ่ง มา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 ไป เฮ็ดเวียกจักหน่อยเนี่ยตามเขามา เขาบ่มาบ่เฮ็ดที่นอนอย่างเดียว โอ้ยเสียมเล็กสิบุ่ม นี่หญิง โอ้ยบ่ได้พี่น้องเอ้ยหกเหียเพียเล่ม ก็บ่บาดเสียมจักเที่ยเด้อ ออกปีสิบปีมานี่ บ่บายนี่ล่ะ แต่ว่าข่อยดูเด้อเขาบ่ได้เป็นคนดูปานนั้น ขานที่ตายนี่ซะเนาะ ปลายแนงสิลอยเละโลดแขนจักเป็นได ถือกันให้กับเสียมกับบักกกนี่